กูป้ากูนะ กูจะซื้อประกันมึงให้มัน
เอออ่ะ กูมีหลักฐานนะเพราะว่านี่กูเพื่อนมึงนะ
อ่ะมึงลงคลิปแล้วมึงโน้ตไว้ในกลุ่มเลย กูไม่ได้โกหก
กรณีเนี้ยเล่มเนี้ยถ้าเสียชีวิตรับทั้งหมด7 ล้านบาท
หมายถึงต้องการที่จะทำให้แด้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะทำให้แด้
ตอนที่ทำนั้นคือออกเอกสารครบใช่ไหมฮะ
ก็ชื่อในระบบเป็นคุณสุทธิศักดิ์ภูลขวัญนะคะ
คือแด้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้ว
เขาแนะนำให้รู้จักว่าชื่อคิวตอนนั้นไม่รู้จักคนชื่อแด้ค่ะไม่รู้จักในนามชื่อคิว
แล้วตอนออกเอกสารนั้นหากเช่นว่า ผู้ทำกรมธรรม์เนี่ยเสียชีวิตเนี่ยผู้รับผลประโยชน์คือใครครับในเอกสารที่ระบุในกรมธรรม์นะ
ระบุไปตอนแรกเป็น ลูกสาวเขาค่ะ ลูกสาวของแอม
เขามีลูกที่อันนั้นกับแด้ด้วยเหรอ
ไม่ใช่ค่ะเป็นลูกสาวเขาแล้วเขาแจ้งว่าเป็นบุตรบุญธรรม เอกสารก็เลยขอไปรับรองบุตรบุญธรรมก็เลยตัดข้อนี้ไปก็เลยจะเปลี่ยนเป็นชื่อเขา
เป็นชื่อเขาเขาเป็นผู้รับผลประโยชน์
ใช่เขาจะเปลี่ยนเป็นชื่อภรรยาแทนก็คือ
กูนะ กูจะซื้อประกันมึงให้มัน
เอออ่ะ เราก็มีการโทรหาคิวเรื่อยๆจนแอมไลน์มาบอกว่ามึงอย่าเพิ่งโทรหาคิวนะกูทะเลาะกันอยู่อะไร
คือเราไทยหนักเนี่ย เราไทยหนักเราก็สินั่งจังสี่เลย
เออ
เราสินั่งเราก็เป็นอืดอืดอืดสามเทีย
แล้วก็หัวหมูลงนี่เลย
เราบ่ทันได้หมูได้เรา แบบคนหอบขึ้นน่ะนะจ๊ะหอบขึ้นแล้วตึ๊กตึ๊กตึ๊กแบบหมูลงหมูลงมุมนี่เขาบอกว่า
เออ
พี่ดีขึ้นไหมคะพี่ดีขึ้นไหมคะผู้ชายเด็กรับตาแล้วก็พยักหน้าซื่อๆสิโจมหัวไปขึ้นรถย่างเดียว
บ่ไปโรงพยาบาล
บ่เอาไปโรงพยาบาล อาการเขาดีขึ้นโจมไปย่างเดียวแต่ที่นี่พ่อว่าดีขึ้นอ้าวดีขึ้นก็ หน้านี่เราเป็นผู้ซอย ก็สิโจมไปพอโจมไปปุ๊บแล้วก็ หักลงนี่แหละ
เออ
แหลกเราหักลงนี่เลย
เออ
อ้วกอ้วกเราก็ที่นี่เราก็นั่งลงนั่งลงเราก็หักลงหักหักหักจนได้แล่นแบบถุงมาให้เราหักใส่ตอนไปกู้ภัย อันก้อนสิไปกู้ภัยแบบที่นี่ ตกลงสิเอาไปหรือว่าเอาไปเอาเราไปพ่อ เราหักปุ๊บหน้าก็เลยถามเราว่า ให้ป้าถามเนี่ยว่ากินอีหยังมาตอนเช้า
อืม
อย่าเพิ่งซัก
เมียบอก
อย่าเพิ่งซักพี่เขามากพี่เขากำลังเหนื่อยอยู่จังสินะ
เออ
น้าก็เลยยืนอยู่ท้านี่แหละก็เลยเหนื่อยอยู่ก็บ่ทันได้ซัก ก็เลยถามอีก กินอีหยังมาจ้า ตอนเช้านั่น
เออ
ป้าถามแน่กินอีหยังมา ผมกินยาลิซิดวง เราบอกออกมาก่อนที่ผมกินยาผู้เมียยืนอยู่พุ่นตอนผัวว่า
กินยาลิซิดวง
ยาลิซิดวงพ่อได้ยินผัวว่ากินยาลิซิดวงเท่านั้นแลนมาเธออย่าหลับนะที่คือจังผ่านเธออย่าหลับนะลืมตาลืมตามันว่าเธออย่าหลับ บัดที่เนียน พี่ กินยาหนูเหรอพี่ถึงเป็น บัดที่นี่
Happy birthday to you ขอให้มีความสุขมากๆนะพี่
ครับไม่ใครจะมีอารมณ์เพื่อนตายทั้งผัวตายทั้งคน แต่ตัวเองมียังมาจัดวันเกิด Happy Birthday ตัวเองมีความสุขมันเป็นสิ่งที่น่าสงสัยตั้งแต่วันแรกที่ผมสงสัยแล้วครับ หวังทรัพย์สินครับเพราะเพื่อนผมมีทรัพย์สินเยอะ ก็คืออย่างน้อยเขาก็เอาไปตั้งตัวได้ครับ มีทองสร้อยคอ5 บาท ข้อมือ3 บาท แล้วก็แหวนทองไม่รู้กี่วง แล้วก็พระเลี่ยมทอง แล้วก็เงินสดเพราะว่ายายเขาได้ยกให้นางสาวแอมไปทั้งหมด เพราะว่าคิดว่ามีลูกด้วยกันเลยไม่ติดใจครับ บางช่วงบางโอกาสก็ขอ 2,000 5,000 10,000แล้วแต่ครับ ถ้าเพื่อนผมมีเพื่อนผมก็พร้อมโอนตลอดเหมือนกันเพราะเพื่อนผมรู้สึกดีกับเขา ไว้ใจเขาทุกๆเรื่องครับ
ทีนี้เราก็เหมือนติดตามมาเรื่อยๆ จนตามครั้งล่าสุดอ่ะ 15 มีนา แต่เพื่อนเนี่ย ทราบมาจากเพื่อนค่ะว่าคิวเสียชีวิตแล้ว แล้วตอนแรกเราก็ยังไม่เชื่อว่าเสียจนแบบเขาก็ส่งของชำร่วยงานมาให้อ่ะค่ะ ก็เลยแบบ ก็ช็อกนิดนึงว่าเป็นชื่อคนนี้ที่เราเพิ่งเจอกัน
จะซื้อประกันมึงให้มัน
เอออ่ะ กูมีหลักฐานนะ เพราะว่านี่กูเพื่อนมึงนะ
อ่ะมึงลงคลิปแล้วมึงโน้ตไว้ในกลุ่มเลย